หลังจากฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เดินทางผ่านจนกำลังจะล่วงเข้าสู่เดือนที่ สาม ในที่สุดแฟนบอลแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดก็ได้ประจักษ์กับสายตาตัวเองกันแล้วนะครับว่าเพราะอะไรเอริก เทนฮากถึงมุ่งมั่นอย่างมากที่จะคว้าลายเซ็นของโซฟียาน อัมราบัตมาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์งานสร้างปีศาจแดงให้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งตลอดหนึ่งชั่วโมงที่อัมราบัตปรากฏตัวในชุดหมายเลขสี่สีแดงท่ามกลางเรดอาร์มี่ในโรงละครแห่งความฝันแม้เป็นเพียงการแข่งรายการเล็กสุดอย่างถ้วยลีกคัพแต่ในฐานะแชมป์เก่าของรายการแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดถือว่าแบกศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันในทุกเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้นทว่าสิ่งที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับแฟนผีได้มากที่สุดไม่มีใครปฏิเสธว่าคือบทบาทการเล่นของโซเฟีย อัมราบัตมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมชาติโมร็อกโกชุดอันดับสี่ฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมาบทบาทเริ่มต้นของอัมราบัตในเกมล่าสุดเขาถูกเอริก เทนฮากจับไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายเพราะเซคิโอ เลกิลอนมีอาการป่วยที่ยังไม่หายดีซึ่งก่อนเกมเอริก เทนฮากก็พูดเอาไว้อย่างมั่นใจในตัวอดีตลูกทีมของเขาที่เคยร่วมงานกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กับ เอฟ ซี อูเทคว่าบทบาทใดที่เขามอบหมายอัมราบัตจะทำผลงานได้ดีอย่างไม่มีข้อสงสัยสอดรับกับหลังจบเกมที่อัมราบัตกล่าวเองว่าแม้ตำแหน่งที่ชอบเล่นมากที่สุดคือมิดฟิลด์แต่สุดท้ายไม่ว่าโค้ชต้องการให้เขาเล่นตำแหน่งใดเขาก็ยินดีไม่มีปัญหาหลักคิดง่ายๆของอัมราบัตแต่เป็นหลักคิดที่สำคัญที่สุดจนถูกมองว่านี่คือผู้เล่นที่มีพื้นฐานความเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่แท้จริงนั่นคือชุดความคิดที่เชื่อว่าขอแค่ได้ลงสนามไว้ก่อนอย่างน้อยมันหมายถึงการที่เขามีเวลาในการสร้างผลงานออกมาให้เห็นถ้าพูดแบบเข้าใจง่ายก็คงจะเป็นไม่เลือกงานไม่ยากจนอะไรทำนองนั้นแหละครับชุดความคิดของอัมราบัตเองนั้นก็หาใช่ว่าเขาเพิ่งจะมีมันในตอนที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมใหม่เท่านั้นนะครับหลักฐานหลายอย่างจากในอดีตที่ผ่านมาระบุชัดเจนว่าเขาคือผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆย้อนไปสมัยอยู่กับ เอฟ ซี อูเทรคโรบินพลองซึ่งเคยทำงานเป็นโค้ชในช่วงที่ตอนนั้นอูเทรคเพิ่งได้เอริก เทนฮากเข้าไปทำงานใหม่ๆได้โอกาสลงไปดูเกมแข่งระดับเยาวชนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครั้งหนึ่งโรบินพลองรำลึกถึงความทรงจำในเวลานั้นถึงผู้เล่นคนหนึ่งที่แสดงออกชัดเจนว่าพยายามจะมีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอดและมีความตั้งอกตั้งใจที่จะทำผลงานเกมนั้นมีผู้เล่นคนหนึ่งที่เด่นมากๆเราชนะสองต่อศูนย์และเราเป็นแชมป์เกมแบบนี้จะสามารถคัดกรองได้ว่าใครคือผู้เล่นที่สามารถยืนหยัดสร้างความแตกต่างได้และความคิดของผู้เล่นที่เด่นมากๆในวันนั้นก็คือชุดความคิดของผู้เล่นที่ต้องการจะอยู่ในเวทีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอผู้เล่นคนดังกล่าวที่เขาพูดถึงนั้นก็คือโซเฟียนอัมราบัตนั่นแหละครับณตอนนั้นอัมราบัตอายุ สิบเก้า ปีสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่ รูปลักษณ์ของเขาก็ยังไม่เหมือนเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้เพราะบนหัวยังมีผมดกปกหนาหนวดเขาเกลี้ยงเกลาอย่างเด็กวัยรุ่นร็อบอัลเฟรนอดีตผู้จัดการทีมชุดใหญ่ของอูเทคระบุว่าเรามีกองกลางที่มีพรสวรรค์สองคนที่ผ่านมาในเวลาเดียวกันคนหนึ่งคือโซเฟียนอัมราบัตและอีกคนคือบาร์แลมเซล่าโดยหลักแล้วผมให้โอกาสแลมเซล่ามากกว่าซึ่งนั่นทำให้ผมได้เห็นว่าอีกคนมีความมุ่งมั่นขนาดไหนโซเฟียนถามผมเสมอว่าทำไมไม่ใช้งานเขาหลายครั้งเขามาเคาะประตูบ้านผมวันแล้ววันเล่าผมบอกเขาแค่เพียงนายยังแกร่งไม่พอโซเฟียนนายแกร่งจริงสำหรับระดับเยาวชนแต่มันยังไม่พอในการใช้เล่นกับผู้ใหญ่ที่โตกว่านั้นมันยากเหมือนกันที่จะปล่อยเขาไปนักเตะบางคนมีพรสวรรค์แต่บางคนคือพวกที่ทุ่มเทซ้อมอย่างหนักทำงานทันทีที่มาถึงสนามซ้อมบางทีเรานัดซ้อม สิบเอ็ด โมงแต่เขาจะมาเริ่มตั้งแต่ เก้า โมงและยังคงมุ่งมั่นฝึกฝนตัวเองอยู่ตรงนั้นแม้เพื่อนๆจะกลับบ้านไปแล้วนั่นแหละผมกำลังพูดถึงโซฟิยานจุดนี้ถือว่าชัดเจนในด้านทัศนคติของอัมราบัตที่เมื่อไม่มีโอกาสได้ทำผลงานในสนามเพราะโค้ชมองว่าเขายังดีไม่พอ สิ่งที่เขาทำไม่ใช่การตีโพยตีพายหากแต่คือการมุ่งมั่นทำงานหนักให้มากกว่าเดิมเพื่อเฝ้ารอว่าโอกาสของตนเองจะมาถึงในสักวันขณะเดียวกันย้อนไปช่วงไม่ใกล้ไม่ไกลตอนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีข่าวสนใจในตัวเขาอัมราบัตเคยให้สัมภาษณ์กับทางเดลิติกว่าคนที่มีอิทธิพลกับการทำงานของเขาอย่างมากในช่วงเริ่มต้นหนึ่งในนั้นก็คือเอริกเทนฮากเขามีส่วนสำคัญมากสำหรับผมเขามีแผนงานให้ผมตั้งแต่ที่อุเทรคเขาบอกถึงจุดแข็งที่ผมมีและจุดที่ผมต้องเร่งปรับปรุงหลังจบเกมทุกเกมเขาจะดูวิดีโอและอธิบายรายละเอียดทุกอย่างให้ผมฟังตอนนั้นผมอายุ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีมันเลยมีบางอารมณ์แบบอีกแล้วเหรอวะเนี่ยแต่เมื่อผมมองย้อนกลับไปผมจึงได้รู้ว่ามันสำคัญสำหรับอาชีพของผมมากขนาดไหนผมได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากเขาสิ่งที่พบเห็นจากบันทึกเรื่องราวของผู้คนรายล้อมอัมราบัตตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งนั่นคืออัมราบัตเป็นดาวรุ่งที่ไม่ได้มีชุดความคิดเป็นมืออาชีพมาตั้งแต่แรกนะครับโรบินพลองคือหนึ่งในคนที่ยืนยันในเรื่องนี้ด้วยการเล่าว่าเขาไม่ใช่พวกทำงานหนักมาตั้งแต่แรกตอนอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีเขาต้องเรียนรู้ว่าตัวเขาต้องทำงานหนักเพื่อจะได้เข้าใกล้ความสำเร็จและไม่กี่ปีต่อมาภายใต้พี่ชายของเขานอดินที่คอยสอนเขาเขาก็เปิดกว้างในการเรียนรู้มากขึ้นพื้นฐานครอบครัวของเขาดีอยู่แล้วและเมื่อเขาเริ่มเปลี่ยนชุดความคิดไปสู่ความเป็นมืออาชีพมากขึ้นมันก็เลยเกิดเป็นภาวะที่เขาได้พัฒนาศักยภาพของเขาให้ก้าวไปอีกขั้นได้อย่างแท้จริงในขณะเดียวกันการมีพี่ชายที่ประกอบอาชีพนักฟุตบอลเช่นกันก็เป็นอีกหนึ่งแรงขับที่ทำให้อัมราบัตมีความมุ่งมั่นจะสร้างตัวตนของตัวเองขึ้นมาให้ได้อาเรียกสิ่งนี้ว่าความไม่อยากน้อยหน้ากันแต่มันคือข้อดีเขารู้สึกว่าต้องไปให้ได้ไกลกว่าพี่ชายของตัวเองหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็เทียบเท่าบางครั้งมันนำมาซึ่งความกดดันในตัวเองสำหรับบางคนความกดดันแบบนั้นมันยากเกินรับแต่สำหรับโซฟียันเขาพิสูจน์ให้เห็นว่ารับมือความกดดันและเปลี่ยนเป็นข้อได้เปรียบของตัวเองได้อย่างดีภาพจำอีกอย่างของโซเฟียนอัมราบัตที่แฟนบอลยังคงจดจำไม่เลือนตาคือความทรงจำจากฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง กับหนึ่งในโมเมนต์ที่ยอดเยี่ยมคือการที่อัมราบัตไล่ล่าวิ่งตามคีเลียนเอ็มบัปเป้อย่างไม่ลดละจนสุดท้ายก็สามารถไปถึงตัวและสไลด์กวาดเอาบอลกลับคืนมาจากเท้าของเอ็มบัปเป้ได้สำเร็จนั่นคือจังหวะการเล่นที่สร้างความฮือฮาให้กับทุกฝ่ายไม่เว้นแม้กระทั่งเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีของฝรั่งเศสที่เป็นหนึ่งในสักขีพยานเกมวันนั้นก็ยังอดใจไม่ไหวที่จะกล่าวยกย่องว่าอัมราบัตคือผู้เล่นที่สร้างแรงบันดาลใจให้เขาเป็นอย่างมากเท่าที่เขาเคยเห็นมาในรายการแข่งทัวร์นาเมนต์นั้นอีกสถิติที่น่าสนใจคืออัมราบัตถูกระบุว่าเป็นผู้เล่นที่วิ่งรวมระยะทางในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้มากที่สุดที่ตัวเลข แปดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนั่นจึงไม่ใช่เรื่องประหลาดว่าทำไมทีมชาติโมร็อกโกถึงสร้างประวัติศาสตร์ไปไกลถึงรอบตัดเชือกเป็นครั้งแรกแต่เบื้องหลังเรื่องราวมหัศจรรย์เหล่านั้นที่เขาสร้างจนแม้แต่คนเป็นประธานาธิบดียังได้รับแรงบันดาลใจนั่นคือเขาฉีดยาแก้ปวดก่อนลงเล่นในฟุตบอลโลกครั้งดังกล่าวแทบทุกนัดจุดนี้สะท้อนให้เห็นว่าเขารักการลงเล่นมากขนาดไหนย้อนไปสมัยช่วงที่เขาถูกเวโรนายืมตัวไปใช้งานโค้ชของเขาอีวานจูลิตเคยถูกติงว่าควรให้อัมราบัตได้พักบ้างแต่สิ่งที่อีวานจูลิตตอบกลับก็คือให้หมอนั่นพักนั่นเหรอไม่หรอกอัมราบัตมันจะเล่นจนกว่ามันจะหมดสติไปเลยนั่นแหละอีวานจูลิตยังได้รำลึกถึงความทรงจำถึงอัมราบัตด้วยว่าเขาคือเซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตผมก็ว่าได้นะคือตอนแรกเราก็คิดกันว่าหมอนี่คงเป็นแค่มิดฟิลด์ธรรมดาดาดๆทั่วไปเราคิดว่าเขาเป็นแค่กองกลางที่ร่างกายแค่แข็งแรงเท่านั้นแต่พอได้ทำงานด้วยกันเขาแสดงออกชัดเจนมากว่ามีความเข้าใจเกมความเข้าใจแท็กติกที่สูงมากๆการมาของเขาตอนนั้นทำให้ฤดูกาลของทีมเราเปลี่ยนไป ซึ่งเขาก็จบด้วยการคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรได้อีกด้วยเหนืออื่นใดเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอัมราบัตถูกนำเวียนกลับไปบรรจบที่ปัจจุบันของผู้เล่นที่ชื่อบาร์แลมเซล่าซึ่งเพื่อนๆยังจำได้นะครับว่านี่คือผู้เล่นที่ถูกระบุว่ามีพรสวรรค์และเป็นตัวเลือกแรกในการลงสนามที่โค้ชเลือกก่อนหน้าอัมราบัตจนอัมราบัตตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงไม่ถูกส่งลงเล่นบ้างกลายเป็นว่าปัจจุบันบาร์แลมเซล่ามีเส้นทางอาชีพที่ย่ำอยู่ที่เดิมหลังโยกย้ายไปหลายที่และมาจบที่มานั่งสำรองของอูเทรกส่วนในมุมกลับตัวสำรองของบาร์แลมเซล่าอย่างอัมราบัตในเวลานั้นตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นมิดฟิลด์ของทีมชาติที่จบอันดับสี่ฟุตบอลโลกและกำลังมีอนาคตที่สดใสรออยู่กับทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งของโลกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสิ่งนี้สะท้อนให้เราเห็นว่าบางครั้งการมีพรสวรรค์ก็ไม่ได้การันตีเสมอไปว่าคุณจะประสบความสำเร็จได้เช่นกันกับบางคนที่แม้พรสวรรค์จะด้อยกว่าแต่มีชุดความคิดที่พิเศษและมีความมุ่งมั่นทำงานหนักพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดก็อาจก้าวไปประสบความสำเร็จได้เช่นกันความเป็นมืออาชีพการทำงานหนักและการพัฒนาตัวเองคือสิ่งที่โซเฟียอัมราบัตกำลังนำมาสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเหมาะเจาะมากๆเพราะทีมทีมนี้ที่ผ่านมาหลายปีหลังเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพเป็นอัมพาตจากการเสพสุขกับชื่อเสียงและเงินทองจนอิ่มหนำและหลงลืมการทำงานหนักเพื่อพัฒนาทั้งในด้านร่างกายและชุดความคิดทำให้สโมสรก็ยังคงย่ำอยู่กับที่ซึ่งก็หวังว่าการมาของอัมราบัตจะช่วยฉีดกระตุ้นในทั้งในและนอกสนามของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแต่เรื่องที่พัฒนาไปในแง่บวกมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาครับ